คนโบราณเขาบอกผมนะเขาก็บอกว่ากินขี้ปี้แล้วก็นอน การกินเนี่ยสำคัญมาก เรื่องขี้ก็สำคัญที่สุดเหมือนกัน แล้วก็เรื่องปี้นี่ก็คือเรื่องความรัก เราต้องมีความรักเราไม่ได้พูดถึงเรื่องสัปดนอะไรนะถ้าเรามีความรักเนี่ยมันจะหลั่งสารทำให้เรามีความสุขไอ้ความมีความสุขเนี่ยเราก็มันจะบล็อกความเครียดเข้ามานะครับเลยเมื่อสามอย่างนี้ดีเนี่ยเรานอนเราก็จะหลับสบายการหลับสบายของเราก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยได้พักผ่อนเต็มที่ไอ้ growth hormone ก็จะมาไอ้ฮอร์โมนต่างๆนี่ที่จะมาซ่อมแซมร่างกายเรามันก็จะทำให้ดี ถ้าเราจะกินอาหารให้ดีเนี่ยเราต้องกินอาหารธรรมชาติแล้วเราปรุงแล้วทำแล้วก็กินณตอนนั้นอาหารห้าหมู่หลักๆเนี่ยเราต้องมีไขมันไม่ต้องมีโปรตีนต้องมีคาร์โบไฮเดรตต้องมีผักผลไม้
อืม อืม
ต้องมีเกลือแร่และต้องมีน้ำบริสุทธิ์อะไรที่เราเอาเข้าปากนะ
อืม
คุณต้องมองว่าอันเนี้ยมันมาจากธรรมชาติไหม
อืม
แล้วมันผลิตเนี่ยเขาทำเมื่อเช้านี้หรือเปล่า
อืม
หรือทำเมื่อคืนนี้หรือเปล่า
อืม
แต่ถ้าเขาทำเมื่อเดือนที่แล้วเมื่อสองเดือนที่แล้วแล้วมากินเนี่ยคุณก็ต้องบอกว่าคุณกินให้น้อยลงกินเพื่อความจำเป็น
อืมแล้วก็จะสุขภาพดีแบบ Daddy Boon ใช่ไหมคะ
มนุษย์เนี่ยมันส่วนหนึ่งของธรรมชาตินะฮะ
อืม
เราเกิดมาก็ธรรมชาติสร้างมาเหมือนกันเราไม่มาจากโรงงาน <laughs> ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องกินเนี่ยเราก็ต้องกินของธรรมชาติไม่ใช่ของจากโรงงาน
<laughs> อืม
ครับ เรื่องอุจจาระจริงๆเราเรียกพูดว่าขี้มันก็มันก็ง่ายกว่านะเพราะว่ามันเป็นคำโบราณ
ค่ะ <chuckles> เออภาษา ค่ะ
มันก็ไม่ได้เป็นคำหยาบหรอกแต่ขี้เนี่ยมันสำคัญนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลาพวกเจ้านายหรือคนมีตังเนี่ย
ค่ะ อืม
หมอสมัยก่อนนี่นะเขาจะต้องดูขี้ของคนไข้คนที่ไม่สบายเนี่ยเขาต้องดูว่าขี้ของเขาเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยเป็นยังไงเมื่อคืนนี้เป็นยังไงขี้มันจะบอกอาการในตัวคุณว่าร่างกายคุณเป็นยังไงแล้วหมอแผนโบราณเนี่ยซึ่งไอ้เรื่องนี้มันประเทศจีนก็มียุโรปเขาก็ทำนะฮะ
อืม
อย่างสมัยก่อนเนี่ยหลุยสิบหกหลุยสิบสี่พวกนี้เพราะสมัยก่อนเขามีส้วมในห้องนอนนะฮะ
อืม อืมอืม
ห้องนอนทุกที่ไม่มีส้วม
อืม
นะครับผมไปเที่ยววังที่วาซายอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ห้องนอนห้องวันทมเขาไม่มีห้องน้ำ ดังนั้นเขาจะมีกระโถนอ่ะ
อ๋อ อืม
กระโถนที่จะรับขี้
อืม
แล้วหมอที่เขามาดูแลสุขภาพเขาจะมาดูว่าขี้คุณเป็นยังไง
อืม
ขี้คุณแข็งไหม
อืม
ขี้คุณเละไหม
อืม
ถ้าขี้คุณแข็งเนี่ยแสดงว่าคุณแย่ละ คุณขาดน้ำมากไป
อืม อ๋อ
ข้างในนี่คุณร้อนละ นะครับไอ้แพทย์แผนไทยจะบอกงั้น
อ๋อ อ๋อ
ขี้คุณเละก็คุณมีน้ำมากไป ไฟคุณไม่พอ
อืม อืม
นะครับขี้ที่ดีที่สุดน่ะควรจะเป็นขี้ที่ลักษณะเหมือนรูปร่างเหมือนกับฮอทดอกเหมือนกับเป็นงูอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
นะครับแล้วมันสีสีเหลืองเข้มหรือสีเหลืองอย่างเงี้ยจะขี้มีคุณภาพ
อืม อืม
ถ้ามันเหม็นมากเลยว่าไม่ดีนะครับก็แสดงว่าอาหารมันเน่า
เป็นเพราะอาหารที่เรากินเข้าไป
อาหารที่เรากิน ขี้ให้เกิดประโยชน์และร่างกายเราแข็งแรงนะเราต้องขี้อย่างน้อยวันละสองครั้ง คำว่าปี้จริงๆเนี่ยผมตีความหมายที่เขาพูดนะหมายว่าคนที่มันมีความรักอะคนเรามีความรักรักพ่อรักแม่
อือฮึ
รักคนที่เรานับถืออย่างเงี้ย
อือฮึ
พอเรามีความรักเราเราก็จะมีความสุขอะการมีความสุขกับคนที่เราเขารักเราเรารักเขาเนี่ย
อืม อืม
มันก็เป็นความรู้สึกอันหนึ่งที่มันจะทำให้เกิด ซาโรโทนินฮอร์โมนพวกนี้มันจะทำให้เรา calm down แล้วทำให้เราเนี่ย
อืม
มีความสุขการมีความสุขเราก็จะนอนหลับสบายนะครับเราก็จะไม่เครียดเพราะว่าถ้ามันมีตรงนี้มันจะไปบล็อกไอ้ตัวคอร์ติซอลไอ้ตัวตัวสารที่ทำให้เราเครียดอ่ะเหมือนกับคนนั่งสมาธิอ่ะอะไรที่มันเครียดมันก็ไปละมันเข้ามาไม่ได้ละถ้าพูดถึงศาสนาพุทธนะ
อืม ค่ะ
มันไม่มีอะไรที่มีสุขเท่ากับความสงบ
อ๋อ
การนั่งสมาธิคือความสงบความสงบก็คือมันสุขที่สุดละอ่ะเราเรามีความรักนี่มันมีความตื่นเต้นนะมันเรามโนเยอะอ่ะเราต้องคิดเยอะ
อืม
ว่าเอ้แฟนเราจะรักเราไหมไม่รักเราไหมคิดอยู่นั่นแหละแต่ถ้าเรานั่งสมาธิเนี่ยมันมันจะนิ่งมันจะสงบอย่างเดียว
อื ม
การนอนนี่สำคัญที่สุดเลย
อืม
การนอนเนี่ยผู้หญิงเนี่ยต้องนอนไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมงนะ
อืม
นะผู้ชายก็ต้องนอนไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง และการนอนที่มีคุณภาพคุณต้องนอนหลับสนิทเลยนะ
อืม อืม
หลับสนิทคือการนอนน่ะคุณจะไม่ตื่นระหว่างทาง
อื
ถ้าคุณนอนหลับสนิทเนี่ยคุณจะตื่นมาคุณจะสดชื่นการงีบกลางวันเนี่ยมันก็มีข้อดีแต่มันมีข้อเสียว่าถ้าเรานอนอิ่มแล้วอ่ะกลางคืนเราจะนอนไม่เต็มที่
ม
มันต้องเงียบ
อ๋อ
มันต้องมืด แล้วมันต้องเย็นการหลับสบายของเราก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยได้พักผ่อนเต็มที่ไอ้โกรทฮอร์โมนก็จะมาไอ้ฮอร์โมนต่างๆนี่ที่จะมาซ่อมแซมร่างกายเรามันก็จะทำให้ดีขึ้นร่างกายเราจะดีไม่ดีนี่อยู่ที่คุณภาพการนอน
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
ขอขอบคุณนะครับถ้าคลิปนี้เกิดประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและ subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ มนุษย์เนี่ยมันส่วนหนึ่งของธรรมชาตินะฮะ
อืม
เนี่ยเราก็ต้องกินของธรรมชาติไม่ใช่ของจากโรงงาน ขี้ที่ดีที่สุดน่ะขี้ที่ลักษณะเหมือนรูปร่างเหมือนกับฮอทดอกเหมือนกับเป็นงูสีเหลืองเข้มหรือสีเหลืองอย่างเงี้ยจะขี้มีคุณภาพ
อืม อืม
พอเรามีความรักเราเราก็จะมีความสุขอ่ะการมีความสุขกับคนที่เราเขารักเราเรารักเขาเนี่ยมันก็เป็นความรู้สึกอันหนึ่งร่างกายเราจะดีไม่ดีนี่อยู่ที่คุณภาพการนอนมันต้องเงียบมันต้องมืดแล้วมันต้องเย็นคุณต้องนอนหลับสนิทเลยนะคุณจะไม่ตื่นระหว่างทาง
อืม